มนุษย์เป็นตัวของตัวเองน้อยที่สุด หากเขาพูดในนามของตัวเอง ส่งหน้ากากให้เขา เขาจะบอกความจริงกับคุณ ประโยคนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประโยคคลาสสิก ผลงานของนักกวีนักเขียนที่ชื่อออสการ์ ไวลด์ตั้งแต่ 166 ปีที่แล้ว ก่อนโลกของเราจะมีสังคมของโซเชียลมีเดียเกิดขึ้น
เขามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีอะไรที่อยากจะบอกโลกเยอะแยะมากมาย
คอนเทนต์แล้วไม่ไปไหนเพราะว่าติดกับดักพูดเรื่องของตัวเองเยอะเกินไป
มันจะเกิดคอนเทนต์ดีๆที่เข้าถึงกลุ่มคนได้กว้างยิ่งขึ้น
เอามานำเสนอให้เป็นจุดบวกให้ได้
โครงการ Wake Up Media เด็กยุคใหม่สื่อสารอย่างสร้างสรรค์จึงเกิดขึ้น เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้กับเยาวชนไทย ได้รู้จักการใช้โซเชียลมีเดียให้ถูกต้อง สร้างสื่อสีขาวให้กับเยาวชนไทย ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้โซเชียลมีเดียอย่างถูกวิธี และไม่ต้องไปทำร้ายใครอีกต่อไป
มันต้องการเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นพอตัวเองดีขึ้นสังคมก็จะดีตามทีนี้เพจผมก็จะแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนตัวเองว่าจะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเองแล้วตัวเองมีความสุขไหมอะไรประมาณนี้
ถ้าในเมื่อทุกวันนี้ทุกคนเสพสื่อ งั้นมันจะดีอะสิ ถ้าสื่อมันมีแต่สื่อที่ดีหรือสื่อที่สร้างสรรค์ มันก็จะยิ่งเพิ่มการต่อยอด แล้วมันก็จะเกิดเป็นสังคมที่สร้างสรรค์ไปเรื่อยๆ
คือมันเป็นการที่เราได้ช่วยสังคมในอีกรูปแบบของเรา
อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็อยากสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนอื่น อยาก เป็นการแบบสอนให้เราเข้าสังคม รู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมส่วนใหญ่เป็นค่ะ
ได้ฝึกให้แบบทำงานกันร่วมทีมกันความสามัคคีครับผม
โครงการ Wake Up Media นะคะ มันก็เกี่ยวกับการส่งเสริมให้เยาวชนผู้ดีทำดีคิดดีนะคะ ยังสอนถึงการใช้สื่อในทางที่ดีที่ทางที่เหมาะสม ในใช้ในทางที่ถูกต้องด้วยค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยใครก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีกลุ่มที่มีความคิดลักษณะนี้มีความดีเป็นสารตั้งต้น มีความดีเป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็ส่งต่อส่งมอบออกมาสู่สังคม คิดก่อนว่าเราทำเพื่อใคร จะสื่อสารกับใคร คิดแค่นี้แหละนะที่เหลือมันจะตามมาเอง ถ้าเราชัดที่คนปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยทำแล้วก็อยู่กับมันไปเรื่อยไม่เสร็จไม่เลิกไม่จบไม่เลิกไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไม่เลิก คนที่มีความคิดเห็นลบๆ ไม่เคยทำอะไรแบบที่เรากำลังจะทำ นะถ้าเราทำอะไรแล้วมันแปลกพอมันต้องมีคนด่า ถ้าทำอะไรแล้วไม่มีคนด่าไม่มีคนขวาง สิ่งที่เราทำไม่แปลกพอหรอก มันเป็นเรื่องธรรมชาติต้องมีคนต่อต้าน เราต้องการให้คนตราหน้าเรายังไง เราแสดงออกไปแบบนั้น
เราควรจะ Wake Up Media กันตั้งนานแล้ว เพราะว่าวันนี้วัยรุ่นคือวัยที่อยู่กับโซเชียลมีเดียเยอะที่สุด และเรายังเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นสื่อส่วนตัว จริงๆแล้วมันเป็นสื่อที่ยังสื่อไปยังสังคมอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่อ้อยมีโอกาสที่จะทำให้หลาย ๆ คนได้ตระหนักถึงการที่เราจะโพสต์เรื่องราวอะไรก็ได้ อย่างที่เราคิดหรือโพสต์อะไรก็ได้ที่เรารู้สึก พี่อาจจะบอกว่าระวังนะคะ ถ้าเราโพสต์ทิ้งเอาไว้วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาทำลายปัจจุบันของเราได้
ในการผลิตสื่อที่มันสร้างสรรค์ที่มันบวกนะเนาะกับสังคมมันมีความสำคัญยังไงกับคณะเนี่ยคณะรู้สึกว่ามันคือการเพิ่ม ความดีอะค่ะความสิ่งคือคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยดูในทีวีแล้วเนาะแล้วมันก็เริ่มกำหนดยากยิ่งขึ้น มันจะมีเส้นบางๆระหว่าง การต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะผลิตคอนเทนต์ที่มันจะดัง มันจะปังคนจะต้องไวรัลแน่ๆเลย ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบสุดโต่งเนาะแต่มันก็จะมีเส้นของความที่เราอยากที่จะผลิตคอนเทนต์ที่มันเป็นประโยชน์กับคนจริง ๆ ที่มันช่วยแก้ปัญหาในชีวิตจริง ๆ ที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้จริง ๆ
ของที่เนี่ยชอบปลูกฝังให้เด็กครับรู้ว่าตนเองชอบอะไรทำอะไรตั้งแต่เด็กเลยครับ
ผมทึ่งในจิตสำนึกของเขาอะครับ
ถึงแม้เราอาจจะเปลี่ยนจุดเทาๆได้ไม่หมด แต่ว่าอย่างน้อยจุดที่เรายืนอยู่ เราก็ทำให้มันเป็นสีขาวได้ครับ
เราตั้งใจเต็มที่กับมันสม่ำเสมอกับมัน ผมเชื่อว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องแบบได้ผลดีตอบกลับมา ถึงแม้ถ้าเราแบบไม่ได้รางวัลอย่างเราก็ได้เรียนรู้ระหว่างเส้นทางที่เราได้ทำเพจอันนั้นไป
ร่วมสัมผัสประสบการณ์ ความรู้ มุมมองใหม่ๆ ที่จะสามารถนำมาต่อยอดพัฒนา สร้างสรรค์สื่อสีขาวบนโลกโซเชียลมีเดีย ให้อยู่ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
สื่อสารอย่างสร้างสรรค์